หมอหนุ่มอายุยังน้อย มีใบปริญญาประกาศนียบัตรจากเมืองนอกยาวเหยียด เป็นเครื่องประกันความสามารถ จนได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกสูตินรีเวช คนไข้มีเลือดออกสม่ำเสมอ ตั้งแต่ท้องเดือนแรกที่ช่องคลอด แสดงว่าผิดปกติ แต่ทิฏฐิของหมออยากให้ตนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ ถ้าทำงานนี้สำเร็จก็จะได้รับชื่อเสียงโด่งดัง โดยเอาชีวิตคนไข้เป็นเดิมพัน เรื่องราวของหมอที่ข้าพเจ้าเล่าสู่ครูสาวรุ่นลูกฟังแล้วไตร่ตรองดู ติดตามเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ในเรื่องการคลอดลูกไม่รู้จะโทษใคร แล้วยังเป็นอันตรายถึงชีวิตอีกด้วยเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง สิ่งที่รอคอย เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน หลังจากข้าพเจ้าใส่บาตรเช้าแล้วเดินออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงในวัยหลังเกษียณ คนที่เคยทำงานมาตลอด บางครั้งเมื่อว่างจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า หางานอดิเรกทำให้สนุก เพื่อให้ไม่รู้สึกว่ามีชีวิตที่ว่างเปล่า ข้าพเจ้าโชคดีที่มีชีวิตไม่โดดเดี่ยวนัก เวลาว่างต้องอ่านหนังสือตลอดเวลา จนทุกวันนี้การอ่านเป็นดั่งลมหายใจเข้าออก เพราะหนังสือเป็นวิถีชีวิต มหาตมะคานธีเคยกล่าวไว้ว่า ใครก็ตามที่หลงรักการอ่าน เขาผู้นั้นจะไม่รู้สึกเหงา ปล่อยใจให้คิดอะไรเพลินๆไปสักพักใหญ่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ข้าพเจ้ารับโทรศัพท์เสียงปลายทางร้องไห้แสนเศร้า ครูรุ่นลูกที่สนิทสนมกันเคารพรักข้าพเจ้านั่นเอง เป็นไงหนู เป็นอะไรร้องไห้ใหญ่เลย หวนคิดถึงในอดีต ความผูกพันอย่างแจ่มชัดอยู่ตลอดเวลา แม้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม นึกถึงวันแรกที่ครอบครัวของครูรุ่นลูกคนนี้ มาส่งที่โรงเรียนเข้าสู่อ้อมกอดของอาชีพครู ข้าพเจ้านึกรักตั้งแต่แรกเห็น คิดว่าเธอคงจะเป็นครูที่ดีของเด็กๆได้อย่างแน่นอน โชคชะตานั้นไม่ได้เป็นดั่งใจเราไปเสียทุกอย่าง เธอกับสามีแต่งงานกันมานานแล้ว ความฝันที่จะมีลูกเหมือนครอบครัวอบอุ่นทั่วไป หากไม่เคยสมหวังสักครั้ง เหมือนเป็นสิ่งที่เขารอคอย เสียงแสนเศร้าเล่ามาว่า ครูคะ ลูกหนูไม่อยู่กับหนูอีกแล้วค่ะ หนูแท้งลูกออกมาได้เป็นสามสี่ครั้งแล้ว อย่างที่เคยเล่าให้ครูฟัง ข้าพเจ้าอึ้งไป สิ่งที่ครอบครัวนี้รอคอย ช่างมีอุปสรรคหนักหนาจริง ก่อนจะพูดอะไรต่อ เสียงหนูคนนั้นพูดว่า ครูอยู่บ้านไหมคะ ไปหาได้ไหม คิดถึงครูเหลือเกิน ข้าพเจ้ารีบตอบ มาสิ รีบมาเลย ครูก็คิดถึงหนูมากเหมือนกัน เราไม่ได้กินข้าวกันมานานแล้วนะ เดี๋ยวทำกับข้าวกินกัน ช่วงทำงานร่วมกัน เราสนิทกันมาก ไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานเท่านั้น ข้าพเจ้าและครูสาวๆอีกสองสามคน พักอาศัยอยู่ในวัดซึ่งไม่ห่างจากโรงเรียนมากนัก เพราะอาคารเรียนบางส่วนยังอยู่ในวัด ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนมาก่อน แล้วย้ายไปสร้างโรงเรียนใหม่ไม่ไกลจากวัดมากนัก ไม่นานเธอก็มาถึงบ้าน มาคนเดียว แม้จะเป็นวันเสาร์ สามีของเธอก็มีธุระเกี่ยวกับการงานต้องรับผิดชอบ กินอะไรมาหรือยังล่ะหนู ข้าพเจ้าถาม เธอตอบว่า ยังเลยค่ะ หนูมารบกวนครูแต่เช้าเลย ไม่เป็นไรหรอก สำหรับหนูแล้ว เราคุยกันได้ตลอดเวลาไม่ใช่หรือ เธอเข้ามากอดร้องไห้ ทำไมความดีที่หนูทำกับพ่อแม่ ดีกับนักเรียนและทุกๆคน ไม่เห็นมาตอบแทนให้หนูได้สมหวังบ้างคะ บางคนเขาไม่ค่อยทำดี แต่ทำไมเห็นเขาสุขสบายสมหวังทุกอย่าง ข้าพเจ้าปลอบ ใจเย็นๆ กินข้าวก่อนดีกว่า วันนี้มีน้ำพริกหมู ทอดปลาทู และผักจิ้มมะเขือ ถั่วฝักยาวแตงกวา หนูชอบไหมล่ะ เธอพนมมือพร้อมกล่าวขอบคุณ ชอบค่ะ ครูรักและดีต่อหนูเสมอนะคะ เห็นเธอยิ้มได้ ข้าพเจ้าก็ดีใจแล้ว อย่าร้องไห้ไป กินข้าว โบราณเขาถือกินก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังนะ เขาไม่ให้ร้องไห้ไปกินไปไปกันใหญ่แล้ว เธอตอบ ค่ะครู เรากินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย มีผลไม้หลังอาหาร ดื่มน้ำแล้ว ดูท่าทางเธอจะผ่อนคลายขึ้น ข้าพเจ้าพูดขึ้น หนูรู้ไหม พระอาจารย์ครูที่ครูเคารพนับถือ ท่านได้เคยสอนไว้ดีมากเลย ท่านสอนว่า อันโชคดีหรือโชคร้ายที่เราประสบอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับอำนาจภายนอกหรืออำนาจดวงดาวใดๆเลย แท้ที่จริงขึ้นอยู่กับผลกรรมที่เราสั่งสมไว้ในอดีต ติดตามมาให้ผลในปัจจุบันนั่นเอง และการที่เราจะได้รับความสุขหรือความทุกข์อยู่ในปัจจุบัน ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราสร้างไว้ในปัจจุบันอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตด้วย เราต้องยอมรับอดีตชาติ ต้องยอมรับการกระทำของเราในวันเดือนปีและชาติที่ผ่านมา ว่าเป็นสิ่งที่เราทำไว้เอง และสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่า นั่นคือสิ่งที่ดลบันดาลชีวิตของเราให้เป็นไปในอนาคตกฎแห่งกรรมนั้น ตามกฎแห่งกรรม คนเราไม่อาจจะหวังผลดีของสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คือสิ่งไหนที่ยังมาไม่ถึง เราจะไปเอาผลมาก่อนไม่ได้ หรือเราทำชั่วไว้แล้ว เราจะวิ่งหนีจากผลกรรมชั่วที่เราทำไว้ก็ไม่ได้ เพราะมันต้องถึงกาลเวลาของมัน และต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาติของมัน คราวนี้เป็นยังไงบ้าง พระอาจารย์ครูเคยเทศน์ให้ฟังแล้ว ดีขึ้นไหม เธอตอบว่า ค่ะ ดีมากค่ะ จิตใจปลอดโปร่ง เบาสบายขึ้นค่ะ คราวนี้มาฟังเรื่องคล้ายๆกับชีวิตของหนู เพื่อนของครูเล่าชีวิตของหญิงคนหนึ่งให้ฟังว่า สิ่งที่ขาดหายไปเป็นแรมเดือน เหมือนจะเป็นเครื่องชี้แนะให้แม่ได้รู้ว่า บางทีแม่อาจจะได้สิ่งที่รอคอยมาเนิ่นนานอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกอบอุ่นจุดขึ้นในความรู้สึก แม้ว่าจะลางเลือนในความเป็นจริงก็ตาม เพราะหลังจากที่ได้สูญเสียสิ่งนั้นไปครั้งหนึ่งแล้ว แม่ก็ได้แต่หวังเสมอว่า วันหนึ่งสิ่งที่รอคอยเหมือนความฝันนั้นจะเป็นความจริง และหากสิ่งนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาในช่วงเวลานี้ คงไม่เป็นการกระชั้นชิดจนเกินไป กับการปฏิสนธิในร่างกายของแม่ ขอให้เป็นลางแห่งความจริงเถิด แม่จะพยายามปกป้องรักษาให้ถึงที่สุด แม่คิดอยู่หลายวัน และในที่สุดก็ตกลงใจไปหาหมอคนเดิม เช่นเดียวกับครั้งแรกที่ได้สูญเสียไปครั้งหนึ่งแล้ว เขาเป็นหมอหนุ่มอายุยังน้อย มีใบปริญญาประกาศนียบัตรจากเมืองนอกยาวเหยียด เป็นเครื่องประกันความสามารถ ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกสูตินรีเวชตั้งแต่อายุยังน้อย แม่เชื่อในใบปริญญาบัตรและศรัทธาในความสามารถของเขาเป็นอย่างมาก ที่คลินิกหลังจากที่นายแพทย์หนุ่มได้ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว จึงพูดขึ้นว่า หมอก็ยังบอกคุณไม่ได้ว่าท้องหรือเปล่า หมอขอตรวจอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์หน้า แม่นิ่งฟังหมอพูดอย่างสงบ และเมื่อถึงเวลานัดก็รีบไปอย่างใจจดใจจ่อ คุณมีอาการอื่นที่ผิดปกติอีกไหม นอกจากมีเลือดออกซึมๆอยู่ตลอดเวลา นายแพทย์หนุ่มถาม แน่นและท้องอืดเหมือนมีลมอยู่ในท้องตลอดเวลาค่ะ แม้แต่ดื่มน้ำก็ทำให้แน่นจุกไปหมด หมอจะให้ยาไปทานแก้ท้องผูกดูก่อน และมาพบหมออีกในอาทิตย์หน้า และคุณควรไปฝากท้องที่โรงพยาบาลด้วย การฝากท้องต้องฝากที่โรงพยาบาล เพราะหมอจะทำคลอดที่นั่น หมายความว่าดิฉันมีท้องหรือคะ แม่ถามเสียงสูง ดวงตามีแววตื่นเต้นปิติอย่างชัดเจน หมอยังไม่แน่ใจนัก เสียงหมอลังเล แต่ที่โรงพยาบาลมีเครื่องมือพร้อม เราจะทำการตรวจคุณอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง นายแพทย์หนุ่มพูดต่อ แล้วการที่มีเลือดออกกระปริดกระปรอยล่ะคะ คุณเป็นเช่นนี้มาก่อนหรือเปล่า นายแพทย์ย้อนถาม ไม่เลยค่ะ เพิ่งจะเป็นเดือนที่ประจำเดือนขาดหายไปนี่แหละ นายแพทย์หนุ่มนิ่งฟัง ดวงตาแฝงไว้ด้วยคำถามมากมาย เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งแปลกมากสำหรับคนไข้รายนี้ หากได้รักษาทำการวิจัยค้นคว้าและประสบผลสำเร็จ ชื่อเสียงย่อมจะติดตามมาอย่างแน่นอน อาจจะมีทั้งผลดีและผลเสียร่วมกันไป การวิจัยหากไม่ได้ทดลองก็คงไม่มีผล นายแพทย์หนุ่มนั่งคิดและในที่สุดก็พูดขึ้นว่า อย่าลืมไปฝากท้องก็แล้วกัน แม่จากหมอมาพร้อมกับความลังเล ในส่วนลึกได้แต่ภาวนาขอให้ความฝันของแม่เป็นจริงขึ้นมาเถิด แต่สิ่งผิดปกติที่ติดตามมาทำให้แม่ใจหายได้ในบางครั้ง เมื่อนึกถึงหมอแม่ก็มีแต่ความอุ่นใจเข้ามาแทนที่ แม่ไปหาหมอตามนัด หมอลงมือตรวจภายในอีกเป็นครั้งที่สี่ในระยะเวลาติดต่อกัน มีนายแพทย์อีกหลายคนมาขอตรวจดูอาการของแม่ เหมือนนายแพทย์ที่รักษาประจำ ความเหนื่อยอ่อนล้าทำให้แม่หลับไป ก่อนที่จะได้ยินเสียงบรรดานายแพทย์ ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลการตรวจ แพทย์หญิงผู้หนึ่งได้ให้ข้อคิดว่า อะไร แต่ดูแค่ปากมดลูกก็รู้แล้วว่าท้อง การที่มีเลือดออกเช่นนี้ แสดงว่ารกเกาะต่ำ เป็นลักษณะของการตั้งครรภ์ผิดปกติ เป็นอาการหนึ่งที่แสดงว่าอาจจะหลุดได้ง่ายกว่า การที่จะเอาเด็กไว้ต้องตรวจให้ละเอียดในร่างกายของแม่ด้วย เพราะอาจมีหลายอย่างติดตามมาได้ ส่วนใหญ่เราจะเสีย แต่ผมต้องการเอาเด็กไว้ต้องได้ทั้งแม่และลูก ผมจะทดลองดู นายแพทย์หนุ่มซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้พูดขึ้น ทำให้นายแพทย์อีกหลายๆคนหันมามองหน้า สิ่งที่เพื่อนหมอด้วยการได้พบก็คือความตื่นเต้นและความเด็ดเดี่ยวในดวงตา เหมือนเด็กสนุกคะนองกับของเล่นชิ้นใหม่ของนายแพทย์ประจำตัวแม่ แม่ยังคงนอนอยู่ในโรงพยาบาล เพราะนายแพทย์ประจำตัวจะใช้เครื่องมือใหม่เอี่ยม ซึ่งทางโรงพยาบาลยังไม่ตกลงใจว่าจะซื้อหรือไม่มาทดลองกับแม่ เพื่อตรวจดูความแข็งแรงของลูกจากคลื่นไฟฟ้า ซึ่งปรากฏอยู่บนจอแก้วข้างหน้า และในเวลาเดียวกันยังสามารถรู้ได้ เด็กติดนอกมดลูกหรือไม่อีกด้วย แม่ตื่นเต้นกับคำบอกเล่าถึงสรรพคุณเครื่องมือชิ้นใหม่ของหมอด้วย และแม่ก็ได้เห็นกระแสคลื่นไฟฟ้าที่เคลื่อนไหวอยู่บนจอแก้วจริงๆ ลูกของแม่มีชีวิตแล้วอย่างสมบูรณ์กำลังเติบโตแข็งแรง หัวใจของลูกเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ในขณะที่เลือดในกายของแม่ยังไหลซึมอยู่เช่นเดิม เพื่อนฝูงของแม่หลายคนมาเยี่ยม มีบางคนออกความเห็นด้วยความเป็นห่วงอย่างอ้อมแอมว่า ไม่ดีหรอกนะหน่อย เลือดออกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ แม่แย่กว่าลูกนะ เราเคยคุยกับหมอประจำตัวของเราส่วนใหญ่แล้ว เขาจะไม่เก็บเด็กไว้ หน่อยโกรธหรือเปล่าที่เราพูดอย่างนี้ แม่ยิ้มตอบอย่างแห้งแล้ง แต่คุณทรกับหน่อยอยากได้ลูกมาก โดยเฉพาะคุณทรด้วยแล้วต้องการมากทีเดียว หมอของหน่อยไม่เห็นว่าอะไรเลยให้ยาทานสม่ำเสมอ และบอกให้นอนนิ่งเท่านั้น บอกว่าเมื่อครบกำหนดเจ็ดเดือนแล้วจะพาเด็กออกเอามาเลี้ยงในตู้อบ แม่รีบแย้งเพื่อความมั่นใจในตัวนายแพทย์ประจำตัวมีมา เพราะเท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ใกล้ชิดหมออยู่แล้ว ถึงขนาดนอนอยู่ในโรงพยาบาล มีนางพยาบาลนั่งห่างเพียงตะโกนเรียกเท่านั้น ถ้าหมอเขามั่นใจก็ดี ไม่มีใครที่เราจะเชื่อถือได้ดีเท่าหมอนะ เราเหมือนกับฝากชีวิตไว้กับหมอว่างั้นเถอะ เพื่อนแม่ก็รีบพูดแก้ให้ตอนหลัง พ่อก็ยังคงเที่ยวไปกลับมาระหว่างโรงพยาบาล เป็นเวลาหลายเดือน ทุกครั้งที่มาถึงแววตาของพ่อจะฉายแสดงความรักความห่วงใยมายังแม่อย่างเด่นชัด และในขณะเดียวกันบางขณะจะมีความวิตกกังวลแทรกซ้อนขึ้นมาด้วยแต่รอยเหล่านั้นจะถูกลบล้างไปอย่างรวดเร็วด้วยรอยยิ้มอันแจ่มใสบนใบหน้าของแม่อีก ไม่นานแล้วนะคะเราจะได้เห็นหน้าลูกแล้ว แม่บอกพ่อดวงตามีแววตื่นเต้น หมอนัดอีกแล้วหรือ ย้อนถามหมอนัดว่าจะผ่านต้นเดือนนี้แล้ว แม่ตอบ และเวลานี้ยังมีเลือดออกไหม พ่อถามดวงตาจับจ้องที่ใบหน้าแม่อย่างรอคำตอบ ยังคงมีอยู่เวลาลูกดิ้นจะออกมากแม่ตอบเสียงแผ่วเบา แล้วหมอว่ายังไงพ่อถามเสียงดัง ไม่เห็นว่ายังไง นอกจากให้ยาทานให้น้ำเกลือให้เลือดแล้วให้นอนนิ่งๆไม่เคลื่อนไหวถ้าไม่จำเป็นเท่านั้นเอง พ่อนิ่งคิดเป็นครู่จึงพูดขึ้นว่า ถ้าลูกคนนี้คลอดแล้วเราจะไม่ให้หน่อยมีลูกอีกแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้ชายหน่อยอยากได้ลูกผู้หญิงอีกคนต้องทิ้งเวลาให้นานมากๆรอให้มดลูกแข็งแรงเสียก่อน หน่อยเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองจะต้องมานอนเป็นไก่กระบอกอย่างนี้ ไม่สนุกเลยนะมานอนรับเงินเดือนทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำงาน เปลืองภาษีราษฎรเปล่าๆคิดถึงเด็กในที่ปรึกษาเวลามีปัญหาจะไปถามใคร เด็กเอกศิลป์ก็ยิ่งบ้องบ้องอยู่ด้วย แล้วอาจารย์ในภาควิชาก็มีน้อยด้วยหน่อยมาป่วยอย่างนี้คงวุ่นแน่ เลิกกังวลเถอะหน่อย รักษาตัวให้ดี ให้ลูกคลอดมาก่อน หน่อยจะไปสอนชดเชยก็ไม่มีใครเขาว่าหรอก อย่าลืมว่าถ้ามีอะไรผิดปกติต้องเรียกหมอนะ นั่นคือคำพูดของพ่อซึ่งแสดงความห่วงใยแม่อยู่เสมอ และวันนี้ก็คงเป็นเหมือนกับทุกๆวัน แม่รอคอยการมาตรวจเยี่ยมของหมออย่างใจจดใจจ่อ แม่ต้องการคำตอบย้ำอย่างมั่นใจจากหมอ ถึงการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าเป็นเวลานานเหลือเกินกว่าหมอจะมาถึง แม่งีบหลับไปพร้อมกับความอ่อนเพลีย มารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อมีมือมาบีบจับตรงที่ประตูแล้วลืมตาขึ้นในทันที เมื่อเห็นนายแพทย์ประจำตัวจึงถามขึ้นว่า ถึงกำหนดเวลาเอาเด็กออกแล้วใช่ไหมคะ หมอจะยังไม่ทำเดือนนี้ หมอต้องการให้เด็กแข็งแรงที่สุด ต้นเดือนหน้าจึงจะเอาเด็กออก แม่เงียบกริบอยากจะย้อนถามหมอถึงสาเหตุแห่งการเลื่อนนัด แต่นายแพทย์หนุ่มหันหลังกลับเดินจากไปเสียแล้ว หมอเดินออกไปอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่แม่จะบรรยายความรู้สึกซึ่งอัดแน่นอยู่ภายในใจไว้ได้ แม่มองดูร่างกายของนายแพทย์หนุ่มจนลับตา ดูเขาแทบไม่มีเวลาว่างได้นานเพราะทำงานในโรงพยาบาลทั้งเอกชนทั้งของรัฐบาล และเปิดคลินิกส่วนตัว สับสนวุ่นวายอยู่กับการกอบโกยเงินทองอย่างไม่รู้เบื่อหน่าย การวิ่งรอกไปมาระหว่างที่ทำงานหนึ่งไปยังอีกที่ทำงานหนึ่ง เหมือนเครื่องจักรจนบ่อยครั้งทำให้การตรวจคนไข้เป็นไปอย่างสะเพร่าไม่ละเอียดละออ กลายเป็นประมาทต่อชีวิตของคนไข้ อาจเป็นไปด้วยความเคยชินกับการเจ็บป่วยการตายของคนไข้อยู่เป็นประจำ จึงทำให้มองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา และคงจะเป็นด้วยคนไข้เหล่านั้นไม่ใช่ญาติโยมของตนก็เป็นได้ แม่อยากจะเชื่อว่านายแพทย์ทุกคนส่วนใหญ่มาจากนักเรียนเรียนดี คนเรียนเก่งมักจะมุ่งหน้าเข้ามาเลือกเรียนแพทย์เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่กอบโกยเงินทองได้อย่างเป็นล่ำเป็นสัน อนาคตของหมอเกือบทุกคนมีจุดยืนที่ความร่ำรวยและมักจะเกิดความโลภซึ่งฝังตัวก่อขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อย ทำให้อุดมการณ์การเสียสละเพื่อสังคมลางเลือนลงด้วย หมอเหมือนกับพระเจ้าโดยเฉพาะในประเทศที่ยากจนและขาดแคลนหมอ ซึ่งผิดกับต่างประเทศ ซึ่งมีหมออย่างเพียงพอ ชีวิตคนไข้ในกำมือหมอทุกคนจะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างดี แม้ว่าจะเป็นคนไข้อนาถาก็ตาม การตรวจวินิจฉัยโรคจะมีการประชุมนายแพทย์ ที่สำคัญไม่ต่ำกว่าสามคน เพื่อรักษาคนไข้เพียงคนเดียว จะไม่มีการตรวจรักษาเกี่ยวในกรณีเสี่ยงอันตราย แม่นึกถึงสิ่งที่ผ่านเข้ามาในประสบการณ์ของชีวิตอย่างชื่นชมสองปีที่อยู่ในต่างแดน ทำให้ได้รู้ได้เห็นสิ่งแตกต่าง เปรียบเทียบแต่คงอีกนานกว่าจะได้พบกับสิ่งที่ใฝ่ฝันอย่างเด่นชัด แม่อยากให้ประเทศที่แม่อยู่เป็นอย่างนั้น แม่เริ่มอึดอัดขึ้นมามาก แม้แต่การนอนนิ่งๆก็ไม่อาจช่วยได้ และเริ่มกระสับกระส่ายมากขึ้น มีบางขณะที่อาการสับสนอึดอัดนั้นจางลง แต่ความรู้สึกของแม่เริ่มหม่นหมอง เผลอยกมือขึ้นลูบท้องที่สูงนูนขึ้นมา ลูกคงสมบูรณ์ขึ้นอีกมาก เพราะระยะหลังหมอให้เลือดให้น้ำเกลือและให้ยากินเป็นระยะ แต่เหมือนว่าสิ่งที่ผิดปกติในร่างกายไม่เปลี่ยนแปลง นับวันจะเหมือนดังทวีขึ้น ความหวังของแม่จะริบหรี่ เหมือนดวงดาวที่อยู่ไกลโพ้นบนฟากฟ้าหรือไม่หนอ แม่จะได้ถามตัวเองซ้ำซาก เลยกำหนดนัดเดิมที่หมอจะผ่าเอาลูกออกมาเจ็ดวันแล้ว แม่อึดอัดเหลือทน อีกไม่นานจะถึงพรุ่งนี้เช้า แรงปวดทำให้นึกอยากเข้าห้องน้ำ เลือดออกมากเหลือเกิน แม่รู้หลังจากที่ค่อยๆเดินเข้าห้องน้ำ แล้วค่อยๆเดินกลับมาที่เตียงนอน หายใจไม่ออกแล้วค่ะ พยายามเรียกนางพยาบาล แน่นหน้าท้องเหลือเกิน แม่ตะโกนบอกนางพยาบาล นางพยาบาลหันมามอง ใบหน้าของแม่เริ่มเขียวคล้ำ เล็บมือปราศจากสีชมพู กลับมีสีเขียวอมม่วงขึ้นแทนที่ และเจ็บปวดจนสุดที่จะทนทานได้ ช่วงเวลานี้แม่ไม่รู้ว่าเกิดการโกลาหลอะไรขึ้นอีก รู้แต่เพียงว่าถูกเข็นออกจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่งอย่างรวดเร็ว และสติสัมปชัญญะก็หลุดลอยไป จนเหมือนกับลอยและไร้ความเจ็บปวดใดๆอีก และในเวลาสับสนแห่งความโกลาหลนั้น ลูกถูกพาออกจากท้องแม่แล้ว เลือดท่วมตัวลูก เพราะมดลูกที่ห่อหุ้มตัวลูกฉีกขาดหลุดลอยสูงขึ้น ตีอวัยวะอื่นๆภายในร่างกายแม่จนไม่อาจทนทาน มีชีวิตอยู่ได้อีกต่อไป มดลูกแม่เล็กและบางเกินไปลูกรู้ดีเพราะลูกอยู่ในนั้น ลูกได้บอกให้แม่ได้รู้แล้วถึงสิ่งผิดปกติในร่างกายของแม่ จากเลือดที่ออกอยู่อย่างสม่ำเสมอ นับแต่เริ่มมีลูกในเดือนแรก แต่หมอดึงดันที่ผิดจะเอาลูกไว้ เพื่อความมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในการยอมรับของสังคม เพราะน้อยรายที่จะเกิดอาการเช่นนี้ ถ้าเขาทำงานนี้ได้สำเร็จในสิ่งที่เขาหวังคือชื่อเสียงตามมา ทั้งที่รู้ว่าเป็นการเสี่ยง แต่การเสี่ยงนี้คือประสบการณ์และบทเรียนของเขา โดยเอาชีวิตของแม่เป็นเดิมพัน แม่เป็นสุขสงบแล้วแต่ลูกยังทรมานอยู่ในตู้อบเล็กๆแคบๆไม่อบอุ่นเหมือนอยู่ในท้องแม่ ลูกรู้ว่าหลายคนร้องไห้ฟูมฟายน้ำตา จากการจากไปของแม่ การทดลองของนายแพทย์หนุ่มมีปริญญาบัตรจากเมืองนอก เพื่อประกันความสามารถได้ยุติลงแล้ว เขาคงไม่รู้หรอกว่าการกระทำของเขาได้สร้างปัญหาต่ออีกชีวิตหนึ่ง อย่างมากมายติดตามมาและเขาต้องทนและเขาต้องหาคนไข้รายใหม่อีก ในการทดลองค้นคว้า เพราะเขายังขาดประสบการณ์ในการกระทำจริงอีกมาก นักการเรียนจากทฤษฎีมาเป็นการปฏิบัติ ย่อมมีอีกหลายสิ่งที่แตกต่างกัน เนื่องจากโรคต่างๆของคนที่อยู่ในเมืองนอกอากาศหนาวเย็นมักจะต่างกับโรคของคนเมืองร้อน คงอีกนานกว่าเขาจะรู้ค่าของชีวิตว่า คนคนหนึ่งนั้น ต่างมีค่าต่อครอบครัวต่อสังคมที่เขาอยู่อย่างมากมาย เกินกว่าคนอื่นซึ่งอยู่รอบนอกจะนึกถึง หนูได้ฟังแล้วคิดอย่างไรบ้างคะ หนูเข้าใจที่ครูเล่าทั้งหมดค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ข้าพเจ้าเดินไปส่ง เธอเดินก้มหน้าและเดินขึ้นรถยกมือไหว้ข้าพเจ้า แล้วลากลับไป